The Truth เจาะลึกจริง
ดร.นิวท้าดวลปิยบุตรประเทศไทยปกครองในระบอบราชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญไม่ใช่ปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างที่เขาหลอกลวงการที่จะทำให้ประชาชนคนไทยเข้าใจกันอย่างจริงจังว่าประเทศนี้ไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเหมือนที่เขาหลอกลวงแต่เป็นการปกครองในระบอบราชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎรเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 พวกที่คลั่งคณะราษฎรบอกว่านี่คือการปฏิวัติครั้งสำคัญของประเทศไทยในการสร้างประชาธิปไตยขึ้นแต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องที่เหลวไหลทั้งสิ้นมันคือการรัฐประหารโดยมีทหารหนุ่มไปอาศัยพึ่งพิงทหารแก่ที่เรียกตัวเองว่าสี่ทหารเสือคือพระยาพหลพลพยุหเสนาพระยาทรงสุรเดชพระยาฤทธิ์อัคเนย์และพระประสานพิทยายุทธส่วนทหารหนุ่มได้แก่จอมพลป.พิบูลสงครามและพรรคพวกคณะพลเรือนที่มีอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นผู้นำแทบจะไม่ได้มีบทบาทหรือมีส่วนร่วมเลยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองอำนาจทั้งสิ้นทั้งปวงอยู่ในมือทหารแก่กับทหารหนุ่มที่ต่อสู้ช่วงชิงฟาดฟันและเข่นฆ่าสร้างมรดกเลือดมรดกบาปมาจนถึง 25 ปีที่ครองอำนาจอยู่และทิ้งมรดกให้เกิดความเข้าใจผิดในระบอบการปกครองของไทยมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้วงจรอุบาทเกิดขึ้นตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเมื่อทหารยึดอำนาจเข้าควบคุมการปกครองตั้งแต่สมัยคณะราษฎรก็แสวงหาอำนาจแสวงหาผลประโยชน์ปาดที่อ้างประชาธิปไตยถึงเวลาจัดให้มีการเลือกตั้งก็อยู่ในกลุ่มเดียวกลุ่มเดิมเครือข่ายตระกูลต่างๆและเข้ามามีอำนาจทุจริตคอร์รัปชันและทหารก็เข้ามายึดอำนาจแล้วก็เลือกตั้งแล้วก็ยึดอำนาจนี่คือวงจรอุบาทที่อยู่ในมือของคนสองกลุ่มก็คือทหารและนักการเมืองคนเหล่านี้กันพระมหากษัตริย์กับประชาชนซึ่งมีความเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่เดิมออกจากกันโดยเฉพาะในบริบททางการใช้อำนาจในทางการเมืองประชาชนมีสิทธิ์แค่หย่อนบัตรเลือกตั้งรอการรัฐประหารร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ไปเลือกตั้งใหม่นี่คือสิ่งที่ประชาชนได้มีส่วนร่วมตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจนมาถึงวันนี้การเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกระบบเศรษฐกิจโลกการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยระบบเศรษฐกิจไทยที่หยิบยกขึ้นมาก็เพราะระบอบการเมืองการปกครองจะต้องสัมพันธ์กับระบบเศรษฐกิจเสมออยู่ที่ใครควบคุมอำนาจทางเศรษฐกิจและจะเข้าไปยึดโยงในการควบคุมอำนาจทางการเมืองอย่างไร เพื่อที่จะได้ตอบสนองผลประโยชน์ของตัวเองหรือชนชั้นของตัวเองบ้านเมืองของเราก็มีจุดเปลี่ยนแต่มาถึงวันนี้ระหว่างที่นักการเมืองที่ช่วงชิงอำนาจอยู่ในสภาที่เราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและตัวเองก็ใช้อำนาจนั้นกอบโกยแสวงหาผลประโยชน์สร้างความร่ำรวยมีใครบ้างที่เข้ามาเล่นการเมืองแล้วไม่รวยเมื่อมาอยู่ในกลไกของอำนาจทหารที่เข้ามายึดอำนาจก่อนหน้านี้ก็อยู่ในวงจรแบบนี้ยกเว้นการยึดอำนาจครั้งหลังเมื่อปี 2557 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและย้อนรอยไปในการยึดอำนาจเมื่อปี 2549 สองครั้งนี้ไม่ใช่วงจรอุบาทในการผลัดเปลี่ยนอำนาจแต่คือกระบวนการต่อสู้กันระหว่างชนชั้นคือทักษิณชินวัตรที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นกลุ่มทุนใหม่ที่เติบโตขึ้นจากการสร้างราคาหุ้นในตลาดโดยเอาสัมปทานของรัฐมาสร้างมูลค่ามาเป็นของตัวเองและใช้อำนาจเงินที่มีเข้ามาเล่นการเมืองสร้างระบบอำนาจของตัวเองเข้าไปครอบงำระบบราชการทั้งตำรวจทหารจนทนไม่ได้กับระบบของกองทัพที่ยึดโยงอยู่กับระบบเก่าและเกิดการรัฐประหารขึ้นในปี 2549 ทักษิณสร้างกระบวนการของอำนาจได้อย่างต่อเนื่องเกิดการรัฐประหารอีกครั้งในปี 2557 มีบางกลุ่มพยายามที่จะบอกว่ารัฐประหารทั้งสองครั้งคนบางกลุ่มที่ว่าก็คือทักษิณผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญจนมาถึงการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงว่าอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารแต่ก่อนหน้าสองครั้งนั้นอยู่ในวงจรอุบาทวนเวียนแย่งชิงอำนาจมาจนถึงปัจจุบันนี้มีตัวแปรเกิดขึ้นใหม่นั่นก็คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งรับชุดความคิดมาจากกลุ่มอาจารย์บางกลุ่มที่มีอคติว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นปัญหาของประเทศทั้งที่ความจริงสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองเป็นเรื่องของวงจรอุบาทระหว่างทหารกับนักการเมืองที่ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามามีอำนาจทางการเมืองและแสวงหาผลประโยชน์กลุ่มธนาธรปิยบุตรและคณาจารย์ดังกล่าวเริ่มการเคลื่อนไหวทางการเมืองระลอกใหม่อย่างเป็นระบบทำงานซึมลึกทางความคิดออกหนังสือฟ้าเดียวกันจนสามารถพัฒนาตัวเองมาตั้งพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบกลายมาเป็นพรรคก้าวไกลแตกตัวออกมาเป็นกลุ่มก้าวหน้าสร้างกระบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองยกระดับทางความคิดผ่านโลกโซเชียลจนสามารถปลุกเด็กๆจำนวนหนึ่งมาพูดโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยท่าทีอันโอหังด้วยข้อมูลที่บิดเบือนและไม่ได้เข้าใจข้อมูลเหล่านั้นจนอาจารย์ที่หลายคนบอกว่าต้นกระแสทานของความคิดชื่อชาญวิทย์เกษตรศิริที่ออกมาบอกว่าสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็จะได้เห็นนั่นก็คือการออกมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์บริบททางการเมืองที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งในขณะนี้แตกต่างจากเหตุการณ์ก่อนปี 2557 ซึ่งเป็นความขัดแย้งหลักระหว่างพรรคในเครือข่ายของทักษิณตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าม็อบฝั่งใดออกมาทั้งสองพรรคการเมืองต่างเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ทางตรงก็ทางลับแต่วันนี้กระบวนการของความขัดแย้งที่ถูกปลุกขึ้นพุ่งเป้าไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์ประชาชนคนไทยกำลังรู้สึกอึดอัดกับเจ้าหน้าที่รัฐและรัฐบาลว่าพวกนี้กระทำความผิดซ้ำๆซากๆโดยเฉพาะมาตรา 112 เรียกว่าแต่ละโพสต์แต่ละถ้อยคำแต่ละภาพที่ปรากฏออกมาสะเทือนใจและบาดใจคนไทยเป็นอย่างมากแต่เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงคือเจ้าหน้าที่ตำรวจและรัฐบาลยังไม่จริงจังซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริไม่อยากให้ดำเนินคดีตามมาตรา 112 แต่ทำไม่ได้เพราะการปกครองภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะให้ทรงกระทำหรือไม่กระทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่นอกกรอบของกฎหมายได้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมด้วยความยุติธรรมด้วยหลักนิติธรรมและไม่มีการกลั่นแกล้งกันแต่ทุกคนรู้สึกเหมือนว่าละเลยคนพวกนี้ก็เคลื่อนไหวต่อเนื่องแม้แต่เรื่องวัคซีนที่ธนาธรออกมาพูดทั้งหมดไม่ว่าจะเลี่ยงหรือใช้คำพูดอย่างไรก็ตามแต่วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อที่จะนำพาไปสู่จุดที่ว่ารัฐบาลเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์คนไทยจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์เสียสละอย่างไรไม่ได้สนใจและล่าสุดปิยบุตรออกมาโพสต์ว่าการปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีและตำแหน่งกษัตริย์เหตุใดประมุขของรัฐในแทบทุกประเทศต้องมีการปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่ง ข้อความและเนื้อหาของถ้อยคำปฏิญาณตนมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรและต้องปฏิญาณเพื่อแสดงสัญลักษณ์ใดหลายประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ใต้รัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์ต้องปฏิญาณตนต่อหน้ารัฐสภาหรือในที่สาธารณะ ประเทศที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขก็ต้องปฏิญาณตนแต่ในประเทศไทยผู้เข้ารับตำแหน่งต่างๆที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญหรือตำแหน่งที่ต้องใช้อำนาจรัฐก็ล้วนต้องทำการปฏิญาณตนแต่มีตำแหน่งเดียวที่ไม่ได้กำหนดไว้ต่อมาปิยบุตรพูดขยายความในคลิปสนามกฎหมายตำแหน่งที่ปิยบุตรหมายถึงก็คือพระมหากษัตริย์หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้เดินทางมาถึงจุดนี้นำเสนอในวิชาการไปเรื่อยๆแต่อีกฝากฝั่งก็นำเสนอประเด็นเรื่องประเทศไทยไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ปกครองในระบอบราชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ สามารถอ่านได้จากบทความของศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์และเป็นคนจุดประเด็นนี้ขึ้นมาว่าประเทศไทยควรจะต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่าระบอบการปกครองที่แท้จริงของเราเป็นแบบนี้จะได้ตั้งหลักกันได้ถูกไม่ใช่ปล่อยให้พวกนี้เอาเรื่องนี้มาขยายและย่ำยีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่อย่างนี้ดร.นิวหรือดร.สุพนัสอภิญญาณก็ออกมาท้าปิยบุตรดีเบตดีกรีปริญญาเอกทางด้านกฎหมายแสดงความรู้แสดงความคิดเห็นทางด้านกฎหมายมาโดยตลอดดร.นิวจบด้านวิศวกรรมไม่ใช่คนที่ร่ำเรียนมาทางด้านกฎหมายแต่กล้าท้าปิยบุตรดีเบตถ้าแน่จริงช่วยรับคำท้าดร.นิวด้วยวันนี้หากจะสู้กันจะต้องสู้ในหลักคิดถ้อยคำที่ถูกบัญญัติไว้ว่าการปกครองของประเทศนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเพราะคำจำกัดความแบบนี้นักการเมืองทั้งหลายจึงไปกันพระองค์ท่านและใช้อำนาจทางการเมืองในการทุจริตโกงกินคอร์รัปชันสร้างสถานะอันยิ่งใหญ่เหนือประชาชนขึ้นมาผ่านกลไกระบบการเลือกตั้งแต่ถ้าคำจำกัดความที่ถูกต้องราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์ก็ทรงอยู่ภายใต้กฎหมายแต่จะมีความเชื่อมโยงมีระบบคิดมีวิธีการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์ไม่มีนักการเมืองหรือทหารเวลารัฐประหารมาเป็นตัวกลางจะเป็นการผสมผสานที่จะต้องคิดซึ่งขณะนี้มีนักวิชาการจำนวนหนึ่งกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่และคนไทยต้องให้ความสำคัญต้องศึกษาเรื่องนี้ด้วย
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย